สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกปืนพกในตำนานอย่าง Beretta 92FS แต่ไม่ใช่รุ่นธรรมดาเพราะนี่คือ Beretta 92FS เวอร์ชันปี 2026 ที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่ให้ทันสมัยกว่าเดิม โดยยังคงรักษา DNA ความคลาสสิกที่ทำให้มันเป็นหนึ่งในปืนพกที่โด่งดังที่สุดในโลกซึ่งถูกใช้งานโดยกองทัพ หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายและนักยิงพลเรือนมานานหลายทศวรรษ เริ่มจากภายนอกดีไซน์ยังคงความโดดเด่นด้วยสไลด์เปิดโล่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Beretta ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือในการยิงและลดโอกาสติดขัดแบบ Soft Pipe ตัวปืนผลิตจากสแตนเลสคุณภาพสูงพร้อมเคลือบสารนาโนเซรามิกที่ทนทานต่อการกัดกร่อนและเพิ่มความเงางามหรูหรา ด้ามจับถูกออกแบบใหม่ให้เข้ากับสรีระมากขึ้น ใช้วัสดุโพลิเมอร์ผสมยางนุ่มที่ช่วยให้จับกระชับทุกขนาดมือ ตัวปืนยังบางลงเล็กน้อยทำให้เหมาะทั้งการพกพาแบบซ่อนและแบบเปิด รายละเอียดเล็กๆ เช่นขอบสไลด์ที่เจียรมนระบบ safety decocker ที่ใช้ได้ทั้งสองข้าง และช่องใส่แมกกาซีนที่ออกแบบใหม่ให้เปลี่ยนเร็วขึ้น บ่งบอกชัดว่า Beretta ใส่ใจความต้องการของผู้ใช้จริง ในด้านสมรรถนะปืนรุ่นนี้ยังคงยอดเยี่ยมสมกับเป็นรุ่นพัฒนาจากสนามรบ ตัวปืนใช้กระสุนขนาด 9x19 มิลลิเมตร พร้อมระบบบล็อกกลไกแบบปรับปรุงใหม่ที่ช่วยเพิ่มความทนทานและการทำงานที่ราบรื่น กระบอกยาว 4.9 นิ้วผลิตด้วยกระบวนการ Cold Hammer Forged ช่วยเพิ่มความแม่นยำไม่ว่าจะยิงในสนามซ้อมหรือสถานการณ์จริง ระบบสปริง recoil ได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อลดการกระดกของปากกระบอกทำให้ยิงต่อเนื่องได้เร็วขึ้นระบบไกก็ได้รับการพัฒนาใหม่โดย Double Action มีน้ำหนักเบาลงไก Single Action คมและ reset สั้นทำให้ควบคุมปืนง่ายและยิงได้แม่นยำขึ้น ในเรื่องของกระสุน Beretta 92FS ยังคงใช้กับกระสุน 9 มิลลิเมตร มาตรฐานได้อย่างดีแต่ในรุ่น 2026 นี้มีการออกแบบห้องใส่กระสุนและรางป้อนให้ทำงานได้ราบรื่นกับกระสุนหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นหัวกลวง Hollow Point Subsonic หรือแม้แต่กระสุนแรงดันสูง บวก P แมกกาซีนมาตรฐานบรรจุ 18 นัด และยังมีตัวเลือก 20 และ 30 นัดสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานแบบแข่งขันหรือภารกิจพิเศษ ศูนย์เล็งด้านหน้ามีไฟเบอร์ออปติกช่วยให้เล็งเป้าได้เร็วในที่สว่าง และยังมีตัวเลือกศูนย์เรืองแสงทริเชียมสำหรับการใช้งานในที่แสงน้อย จุดเด่นที่ทำให้ปืนนี้ไม่เหมือนใครคือ 1. มรดกและชื่อเสียงเรื่องความทนทานที่พิสูจน์มานานกว่า 3 ทศวรรษ แต่ในเวอร์ชันนี้มีการปรับให้ทันสมัยมากขึ้น 2. ความสามารถในการปรับแต่งได้ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนนกริบศูนย์เล็งหรือแม้แต่ติดกล้อง Red Dot ได้ทันทีเพราะสไลด์ถูกทำมาแบบ Optic Ready รองรับอุปกรณ์เสริมยอดนิยมในปัจจุบัน 3. ระบบควบคุมที่ใช้งานได้ทั้งซ้ายและขวา รวมถึงปุ่มปลดแม็กที่สามารถสลับด้านได้ทำให้เหมาะกับผู้ใช้ทุกแบบเมื่อรวมความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ จึงทำให้รุ่นนี้มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ในด้านราคา Beretta 92FS ปี 2026 ถูกวางไว้ในระดับพรีเมียมแต่ยังเข้าถึงได้ รุ่นมาตรฐานเริ่มต้นราว 899 ดอลลาร์ และรุ่น Optic Ready พร้อมศูนย์เรืองแสงและเคลือบพิเศษอยู่ที่ประมาณ 1,099 ดอลลาร์ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดที่มักมีราคาใกล้เคียงหรือสูงกว่า แต่ไม่ได้มาพร้อมความน่าเชื่อถือระดับตำนานแบบนี้ Beretta 92FS จึงถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง สรุปแล้ว Beretta 92FS ปี 2026 คือการเชื่อมต่อระหว่างความคลาสสิกกับนวัตกรรมได้อย่างลงตัว มันไม่ใช่แค่ปืนพกที่ทำให้นึกถึงอดีต แต่ยังเป็นอาวุธที่พร้อมแข่งขันในยุคปัจจุบัน ด้วยดีไซน์ภายนอกที่สวยงามและจับถนัดมือ สมรรถนะที่ปรับปรุงใหม่ให้ยิงได้ราบรื่นและแม่นยำ รองรับกระสุนหลากหลายรูปแบบและฟีเจอร์เฉพาะที่ทันสมัยอย่าง Optic Ready และระบบควบคุม 2 มือไม่ว่าคุณจะเป็นนักสะสมปืนแฟนตัวยงของกองทัพผู้ที่ใช้เพื่อป้องกันตัวหรือคนนิยมการยิงเป้าปืนรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม มันคือตำนานที่ถูกชุบชีวิตขึ้นใหม่เพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ และท่ามกลางตลาดปืนที่เต็มไปด้วยปืนโพลิเมอร์แบบ Striker Fire Beretta 92FS ก็ยังคงโดดเด่นในฐานะปืนโลหะที่มีทั้งสไตล์ ความแม่นยำ และความน่าเชื่อถือสูงสุด